อันดับ 10 เทสลา มูลค่า 1.53 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัทยานยนต์และพลังงานสัญชาติอเมริกันก่อตั้งปี 2003 มีอีลอน มัสก์เป็น CEO โดดเด่นด้วยยานพาหนะไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์พลังงานสะอาด ความมุ่งมั่นในโซลูชันพลังงานยั่งยืนและแนวทางที่เป็นนวัตกรรมทำให้บริษัทเป็นผู้นำในภาคส่วนของตนเอง อย่างไรก็ตาม ช่วงต้นปี 2025 ราคาหุ้นและยอดขายของเทสลาในยุโรปลดลงอย่างมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีสาเหตุมาจากการสนับสนุนทางการเมืองของอีลอน มัสก์และการสนับสนุนการเมืองฝ่ายขวาจัด จากข้อมูลของ S&P Capital IQ เมื่อเทสลารายงานผลประกอบการในวันที่ 23 กรกฎาคม มีการคาดการณ์ว่าจะมีกำไรลดลง 16%เหลือ 1.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 9 TSMC มูลค่า 1.58 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ผู้นำในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ และเป็นโรงหล่อเซมิคอนดักเตอร์อิสระที่ใหญ่ที่สุดในโลก สัญชาติไต้หวัน มีซีซีเวยหรือเชเจียเวยนั่งตำแหน่ง CEO ปัจจุบันบริษัทกำลังขยายการผลิตในอเมริกา โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐมูลค่า 6.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และเงินกู้อีก 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างโรงงานในรัฐอาริโซนา นอกจากนี้การผ่านร่างกฎหมาย Big Beautiful Bill ของโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่มเครดิตภาษีเป็น 35%จากเดิม 25%ให้กับบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ที่มีการขยายฐานในสหรัฐ ซึ่งผ่านวุฒิสภาเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2025 ก็ส่งผลดีต่อบริษัทโดยตรง หากขยายการผลิตขั้นสูงในสหรัฐก่อนกำหนดเส้นตายในปี 2026 อันดับ 8 ซาอุดิอารามโก มูลค่า 1.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่สัญชาติซาอุดำเนินธุรกิจในภาคน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ก่อตั้งปี 1933 มี CEO คืออามิน เอช นาเซอร์ บริษัทถือเป็นกระดูกสันหลังทางเศรษฐกิจของซาอุ เนื่องจากมีแหล่งน้ำมันดิบสำรองมหาศาลถึง 261,100 ล้านบาร์เรล และทำเลที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลาง โดยรัฐบาลซาอุถือหุ้นในบริษัทถึง 98.5%